วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับเป็น แคมปัสเรดาร์ลูกแก้วมังกรนะฮะเป็น ขนมของแถมใหม่จากขนมแคมปัสนะครับ เมื่อกี้ไปหาโปเกมอนมาเห็นว่ามีแบบใหม่ๆออก ไม่เจอเจอนี่จัดมาสองกล่อง นะครับเป็นแคมปัสเรดาร์ลูกแก้วมังกรนะ ช็อป Only at เซเว่น อีเลฟเว่น นะโอเค ในกล่องแคมปัสเรดาร์ลูกแก้วมังกร แคมปัสนะครับ แคมปัสเรดาร์ลูกแก้วพร้อมลูกแก้วมังกรหนึ่งลูก นะฮะ ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง ก็ น่าจะประมาณสะสมไม่ครบเจ็ดลูกนี่รีบหาตามหาลูกแก้วมังกรให้ครบเจ็ดลูกก่อนสามสิบเมษายน นี้นะครับนี่เห็นรูปด้านข้างก็เป็นอย่างนี้ เป็นแค่แค่ตลับเก็บลูกแก้วนะดูแล้วเออน่าจัดก็จัดมาเลยสองกล่อง จะได้ลูกซ้ำกันป่ะมาดูกัน ติดไอ้สกอตเทป อย่างนี้นะครับ ก็ ไม่อยากฉีกกล่องนะอยากจะเก็บไว้ด้วย โอเคเดี๋ยวมาดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ ขนมแคมปัสนะครับหนึ่งซองเหรียญ แคมปัสเหรียญพลังดราก้อนบอลสถานฟ้านะฮะ ซุนโงกุลซุปเปอร์ไซย่าโงกุลดราก้อนบอลแถมฟรีสองชิ้นของเล่นนี้สมัคร แคมปัสเหรียญพลังดราก้อนบอลสถานฟ้านะครับปะทะพลังกันสุดมัน เหรียญพลังนะแล้วก็ ที่อยากได้นี่คือดราก้อนเรดาร์ นี่ นะครับแล้วก็ มีเหรียญพลังสองอัน นะ แคมปัสหนึ่งซองนะครับ อ๋อเป็นสติ๊กเกอร์นะ นะครับอันนี้เป็นปังครับ ครับตัวนี้เป็น ซุนโงกุลนะ อันนี้ก็มีหลายช่องเขารีวิวไปแล้วนะ นะครับก็ต้องแกะไปติดสติ๊กเกอร์นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ ดูกันเถอะ เป็นสติ๊กเกอร์นะฮะแปะ เดี๋ยวก็แปะทีหลังแปะวางไว้ก่อน นะครับแล้วก็วิธีการเล่นใช้เก็บเหรียญพลังดราก้อนบอลหกเหรียญ สองเก็บสะสมลูกแก้วดราก้อนบอลหนึ่งถึงเจ็ดลูกนะฮะ ดูดิเปิดแล้ว เปิดยังไงล่ะเนี่ย เหมือนเป็นกล่องเนาะ โอเคเปิดด้านไหนอ่ะ อ๋อ โอเคมันเป็นตลับนะครับ แล้วก็จะเป็นลูกแก้วแบบนี้ อ๋อ อันนี้เป็นดราก้อนบอลสี่ดาวนะครับ ใส่เข้าไป นะประมาณนี้เดี๋ยว แหมเล่นง่ายเหลือเกินแคมปัส <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะได้เป็นลูกยางไงนะนี่เป็นแบบ พลาสติกติดสติกเกอร์นะครับแต่ใส่ไปแล้วก็สวยดีนะ นะครับเดี๋ยวดูอีกกล่องนี้ได้กี่ดาว แต่ดูเฉพาะไอ้นั่นแล้วนะ นะครับนอกนั้นก็ของก็เหมือนกันหมดนะ เป็นเหรียญพลังสองอัน แคมปัสหนึ่งซอง นะครับ เป็นพลัง สติ๊กเกอร์นี้ได้ เป็น ซุนโกฮังนะฮะ เดี๋ยวไปลอกติดทีหลัง ซุนโกฮังโงกุลนะฮะ นี่เป็นปัง นะโอ้ยยังไม่ซ้ำเลย อันนี้ล่ะ นี่เป็น โกเทนกับทังส์นะครับ สี่เหรียญไม่ซ้ำเลยแล้วก็ลายเดี๋ยวมาดูกัน สองลายเนี่ยซ้ำกันหรือเปล่า ครับ วิธีการเล่นบอกไปแล้วนะ ลายที่ ไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นโกฮัง โกเทนแล้วก็โงกุลเบิร์สตูดิโอ ตัวเอแอนิเมชันโอ้ได้แล้วได้ลิขสิทธิ์มาด้วย ตรงนี้มีช่องให้แกะได้ แข็งไหม กัน กันด้านไหนนะเมื่อกี้
นั่นเอง เปิด
อ๋อด้านนี้ครับเออ แต่มันเป็นสติ๊กเกอร์นะต้องลอกแปะลงไปก่อนไม่งั้นมันจะหลุด นะครับเดี๋ยวแปะทีหลัง อ่ามาดูดิโอ้โห
ห้าดาว
เป็น ห้าดาวนะ จูเทนจูไม่รู้มั่วจำไม่ได้ มันมีภาษานะครับดากแฟนดราก้อนบอลใครรู้ช่วยคอมเมนต์นะ ได้สองลูกละสี่ดาวกับห้าดาว นะครับถ้าเก็บครบเจ็ดลูกในนี้ก็ นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ก็ส่วนด้วยเอ๊ะช่องตรงกลางเนี่ย อ๋อช่องตรงกลางนี่คือที่เก็บเหรียญพลังครับ นะตรงเนี้ยนะ สาม นะครับช่องนี้คือที่เก็บเหรียญพลังนะก็ใส่ได้อีก นะครับแล้วก็เก็บดราก้อนบอลเจ็ดลูก นะครับ ตลับเก็บเหรียญพลังนั่นเอง นะฮะ ก็ แกะสติ๊กเกอร์แปะไว้กัน นะครับ สามสิบห้าบาทนะครับก็ก็สวยดีนะได้ขนม นะครับแคมปัสเรดาร์ลูกแก้วมังกรนะฮะ นะครับ นี่นะประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ